สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหม่อมถนัดแดกสร้าง100 ล้านมรดกนี้ไม่ส่งต่อให้ลูกหลานอลังการงานสร้างบ้าน100 ล้านสวยหรูสุดๆหม่อมถนัดแดกเผยว่าออกแบบบ้านเองเพราะเคยทำเบื้องหลังถ่ายภาพยนตร์ต่างประเทศเยอะโครงบ้านเปล่าๆก็35 ล้านแล้วค่าแต่งบ้าน70 ล้านหม่อมถนัดแดกพาทัวร์บ้านหรู100 ล้านไม่ได้อยากบอกราคาแต่ละชิ้นเดี๋ยวคนจะหาว่าอวดลำโพงทีวี400,000ไฟห้องกินข้าวชุดละล้านห้องฟังเพลงลำโพงคู่ละ2 ล้านชุดแอม3 ล้านอาชีพแรกขับแท็กซี่ผมกล้าพูดตอนนั้นอายุ 19-20 ที่บ้านเป็นอู่รถแท็กซี่แต่ไม่ได้มีตังร่ำรวยปานกลางสู้ด้วยตัวเองมาตลอดเริ่มลืมตาอ้าปากได้จากทำเบื้องหลังกองถ่ายภาพยนตร์ต่างประเทศที่เข้ามาถ่ายในเมืองไทยรับจัดหายานพาหนะในฉากถ่ายหนังรถพระเอกรถผู้ร้ายนางเอกเหมือนโมเดลลิ่งรถสะสมรถที่กองถ่ายใช้แล้วให้เช่าจนมีคนระดับเศรษฐีให้แง่คิดเราว่าอาชีพที่เราทำมันฉับฉวยมันไม่ใช่อาชีพที่เป็นมรดกส่งต่อให้ลูกหลานได้ผมออกจากวงการเลยถามว่าจากเด็กขับแท็กซี่ทำโน่นทำนี่จนมาทำ YouTube ไม่ค่อยมีแล้วได้ตังค์100 ล้านมาซื้อบ้านแต่งบ้านมาจากไหนหม่อมถนัดแดกบอกชัดเลยว่ามาจากข้าวแกงเป็นส่วนใหญ่และมีกิจการอื่นด้วยให้เช่ารถก็ยังมีอยู่รับจ้างพัฒนาที่ดินด้วยยูทูบเบอร์คือความสุขข้าวแกงคืออาชีพหลัก YouTube ถ้าวันหนึ่งทำแล้วไม่มีความสุขก็ไม่ทำรายได้จุดสูงสุดเดือนหนึ่งได้เป็นล้านแต่ไม่ได้ล้านทุกเดือนนะบางเดือนก็หลักแสนไม่ได้พูดเพื่ออวดพูดเพื่อเป็นแรงบันดาลใจเรื่องกิจการร้านอาหารช่วงนี้ไม่ได้ขาดจนอยู่ไม่ได้เอาตัวรอดได้ลูกค้าเก่าเยอะเคยขายข้าวแกงเดือนหนึ่งเป็น10 ล้านทุกวันนี้อยู่ได้เพราะหัวใจกับสมองหัวใจมีไว้สู้สมองมีไว้คิดเราต้องดิ้นรนมากกว่าเดิมตอนนี้มาทำกิจการจัดสรรที่ดินขายเป็นบ้านตากอากาศตอนนี้มีที่สุพรรณนครปฐมมีรวมๆ100 กว่าไร่ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice News ขอบคุณครับ